สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยูโร 2024 เดินทางถึงรอบรองชนะเลิศแล้วนะครับ คืนนี้รอบรองคู่แรกสเปนพบกับฝรั่งเศส สเปนเจิดจ้ามากเลยนะครับ เป็นทีมเดียวที่ชนะมาทุกนัด แม้แต่เยอรมันเจ้าภาพก็ขวางไม่อยู่ แต่คืนนี้ อันตรายนะ อันตรายนะครับ การขาด 3 ตัวหลักทั้งเจ็บทั้งติดโทษแบนเนี่ย มันอาจจะส่งผลกระทบกับสเปนมากกว่าที่คิดนะครับท่านผู้ชมครับ รอบรองชนะเลิศ สเปนเจอกับฝรั่งเศสเตะกันที่มิวนิกตี 2บ้านเรานะครับ สเปนไม่มีเปดรี้มิดฟิลด์ดาวรุ่งที่เจ็บเข่าจากเกมชนะเยอรมัน หมดสิทธิ์เล่นทุกนัดที่เหลืออยู่ ดานี่กาบาคาวหนึ่งในแบ็คขวาที่เก่งที่สุดในโลก ติดโทษแบนนะครับ ไม่มีดานี่กาบาคาวนะ ขณะที่ตัวเซนเตอร์โรบินเลอนอร์มองก็โดนแบนด้วยเหมือนกัน คาดว่าดานี่โอโมจะลงแทนเปดรี้ เคซุสนาบาสแบ็คขวาจากเซบียาวัย 38 แทนดานี่กาบาคาวนะ ส่วนตัวแทนเลอนอร์มองก็คือนาโชอดีตกองหลังเรอัลมาดริด นาโชกับโอโมนี่โอเคนะครับ แต่เคซุสนาบาสท้าทายแน่นอน เพราะว่าเขาต้องลงมาประกบคีเลียนเอ็มบัปเป้ ถ้าดานี่กาบาคาวยังอยู่นะ จะสู้กับเอ็มบัปเป้สนุกเลยนะครับ แต่พอเปลี่ยนมาเป็นเคซุสนาบาส แฟนสเปนมีเสียวนะ เมื่อก่อนเขาเล่นปีก เคยเล่นปีกมาก่อน สมัยเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ช่วงปี 2013 ถึง 2017 เนี่ย เป็นปีกขวาตัวจี๊ดเลยนะครับ เลี้ยงลุยไปแบบจี๊ดจี๊ดจี๊ดเนี่ย เร็วมากนะ แต่ช่วงหลังโอเคโดนถอยมาเป็นแบ็ค ซึ่งก็ใช้ได้อยู่นะครับ ก็เล่นดีอยู่ โค้ชสเปนคือหลุยส์เดลาฟูเอนเต้พูดถึงนาบาสว่าเขาไม่ได้แค่เชื่อใจนาบาสอย่างเดียวนะ แต่ตัวนาบาสเองเนี่ยก็เป็น the best เป็น the best เล่นเยี่ยมอยู่แล้วในตำแหน่งนี้ ตอนนี้เขายังบอกไม่ได้ว่านาบาสจะลงชัวร์หรือเปล่า แต่นักเตะเนี่ยพร้อมลงสนามแน่นอนนะครับ การประกบตัวจี๊ดอย่างเอ็มบัปเป้หรืออุสมันเดมเบเล่เนี่ยไม่ใช่ว่าคุณต้องชนะในการดวลตัวต่อตัวเท่านั้น มันต้องอาศัยทีมเวิร์ก ต้องมีเพื่อนช่วยซ้อนนะสเปนพร้อมรับมือและเตรียมตอบโต้โจมตีจุดอ่อนของฝรั่งเศสกลับนะครับ นั่นก็คือเกมรับ นะโค้ชสเปนบอกว่าเกมรับฝรั่งเศสเนี่ยพอจะมีช่องให้เจาะได้อยู่นะครับ สเปนเนี่ยเป็นทีมจอมบุก ยูโรคราวนี้เล่นมา 5 นัด ยิงไป 11 ประตูนะครับ คนดูชอบเพราะว่าเล่นมันมากเลยนะ ปีกสองข้างนิโก้วิลเลียมส์ ลามินยามาล คือจรวดทางเรียบชัดๆเลยนะครับ แต่โค้ชเดลาฟูเอนเต้เขาบอกว่าเล่นมันอย่างเดียวไม่พอ <laughs> ต้องเล่นให้ชนะด้วยนะครับ โดยเฉพาะรอบลึกๆแบบเนี้ย ผลแข่งสำคัญที่สุด อันนี้ถูกต้องที่สุดเลยนะครับ รอบลึกๆ รอบรองชนะเลิศรอบชิงเนี่ยเฮ้ยผลแข่งยังไงก็ต้องเป็นอันดับหนึ่งนะ สเปนจะพยายามเล่น Football ให้สวยงามและเล่นเพื่อชนะให้ได้ด้วย เขายอมรับว่าลูกทีมเครียดเหมือนกันแต่ร่างกายฟื้นตัวได้ดีนะครับเกมนี้เจอฝรั่งเศสคงต้องเจอเกมหนัก เพราะว่าฝรั่งเศสเป็นหนึ่งในทีมที่แข็งแรงที่สุดในยูโรคราวนี้แต่สเปนรู้ดีว่าจะเล่นยังไงนะครับนี่คือลุยส์ เดลาฟูเอนเต้โค้ชสเปนนะครับ เดลาฟูเอนเต้ยังพูดถึงการใส่หน้ากากป้องกันจมูกหักลงเล่นของคีเลียน เอ็มบัปเป้นะครับเขาบอกว่ามันมีผลต่อการเล่นแน่นอน สเปนเนี่ยเคยมีประสบการณ์ตอนที่โรบินเลอนอร์มองกองหลังต้องใส่หน้ากากลงสนามหน้ากากแบบเดียวกันนี้นะครับ เลอนอร์มองเคยใส่ลงมาเล่น แล้วปรากฏว่าหน้ากากเนี่ยมันลดประสิทธิภาพในการเล่นลงประมาณ 20% นะ ความเก่งเนี่ย หายไป 20% นะ ตอนนั้นเลอนอร์มองเนี่ย หายใจไม่ปกตินะครับเหนื่อยเร็วหมดแรงง่ายนะกล้ามเนื้อก็มีปัญหาด้วยคือมันกระทบถึงกันหมดเลยนะครับ ในกรณีของเอ็มบัปเป้เนี่ยโอเค อาจจะเล่นได้ไม่เต็มที่นะครับแต่โค้ชสเปนบอกว่าแค่ 80% ของเอ็มบัปเป้ก็ยังอันตรายอยู่ หรือกระทั่งเอ็มบัปเป้เนี่ยมันเล่นได้แค่ 50% ก็ยังอาจจะเท่ากับ 100% ของนักเตะคนอื่นนะครับ เดลาฟูเอนเต้บอกว่าโอเคฝรั่งเศสเนี่ยเก่งนะครับ แต่ ลูกทีมของเขาเก่งที่สุด <laughs> คืนนี้สเปนพร้อมแล้วที่จะเอาชนะ สเปนเนี่ยย้ำว่าเป็นทีมเดียวที่ชนะรวดทั้ง 5 นัดในยูโร 2024 นะครับ ที่ผ่านมายังไม่เคยมีทีมไหนชนะ 6 นัดติดต่อกันในประวัติศาสตร์บอลยูโร ถ้าสเปนทำได้จะเป็นทีมแรกนะ ส่วนฝรั่งเศสนะครับเมื่อวานนี้นักเตะทั้ง 25 คนลงซ้อมได้หมดเลย แฟลองเมนดี้แบ็กซ้ายตัวสำรองที่เจ็บกล้ามเนื้อก็ซ้อมได้ตามปกติ นัดนี้ทีมตราไก่ยังได้อาเรียนราบิโอมิดฟิลด์ตัวหลักพ้นโทษแบนกลับมาด้วยเป็นข่าวดีมากเลยนะครับได้ราบิโอกลับมานะ เอ็มบัปเป้ที่โดนเปลี่ยนออกในช่วงต่อเวลานัดเจอโปรตุเกสพร้อมลงตัวจริงเหมือนเดิมนะครับ ดีเดียเดชองกุนซือฝรั่งเศสเขาบอกว่านัดก่อนที่เปลี่ยนเอ็มบัปเป้ออกเนี่ยเพราะมีอาการล้าเจ็บจมูกเจ็บหลังนะแต่ได้พักแล้วก็ดีขึ้นนะฝรั่งเศสทำทุกอย่างเพื่อให้เอ็มบัปเป้อยู่ในสภาพที่ดีที่สุดในวันนี้ สื่อฝรั่งเศสคาดว่าวันนี้เดชองอาจจะ drop อองตวนกรีซมันเป็นสำรองนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาก็เล่นไม่ค่อยดีนะต่ำกว่ามาตรฐาน ยิงไม่ได้แอสซิสต์ก็ไม่ได้ครับ ส่วนอุสมันเดมเบเล่น่าจะลงตัวจริงในตำแหน่งตัวรุกฝั่งขวานะครับฝรั่งเศสตัวเลือกเยอะอยู่นะครับ แต่ที่ผ่านมาเนี่ย <laughs> มันเหมือนจัดทีมลงไปแล้วมันไม่คลิกอะนะครับ นะ ยังไม่เจอสูตรที่ดีที่สุดนะวันนี้ลองดูอีกทีนะครับ เมื่อวานนี้ตอนแถลงข่าว เดชองเนี่ยโดนนักข่าวสวีเดนถามจี้นะครับบอกว่าไอ้ทำไมฝรั่งเศสชุดนี้เล่นบอลน่าเบื่อน่าเบื่อ แจกหมอน <laughs> เดชองบอกเบื่อก็ไปดูอย่างอื่น ไปดูหมีเนยปะ <laughs> ไม่ต้องมาดูฝรั่งเศสไม่ได้จ้างให้มาดูเข้าใจป่ะอะไรเงี้ยนะครับเขาบอกบอลยูโรเนี่ยมันเล่นกันยากนะส่วนใหญ่ก็ยิงกันไม่เยอะนะ ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนนี้ ยิงเยอะเกมมันเปิดกว่านี้นะครับเดี๋ยวนี้มันเน้นแท็กติก ฝรั่งเศสเน้นผลแข่งเพื่อให้คนในชาติ happy นะ ถ้าทีมชนะทุกคนก็มีความสุขเพราะฉะนั้น ถ้าคนสวีเดนเบื่อฝรั่งเศส เรื่องอะไรเขาจะไปแคร์ <laughs> ฝรั่งเศสเล่นเพื่อคนฝรั่งเศสนะจ๊ะ นะ <laughs> นี่คือดิเดียเดชองนะครับท่านผู้ชมครับ <laughs> ฝรั่งเศสในยูโรคราวนี้ลงเล่นมา5นัด ยิงแค่3ลูกเองนะ ยังไม่เคยยิงประตูจาก Open Play ได้เลยนะครับนะ3ลูกที่ได้เนี่ยคู่แข่งทำเข้าประตูตัวเอง2ลูก นะอีกลูกหนึ่งเอ็มบัปเป้ยิงจุดโทษนะ ไม่มีประตูจาก Open Play คือการเล่นปกติยิงไม่ได้ครับ อย่างไรก็ตามนะ ยิงน้อยแต่ก็เสียน้อยด้วยนะครับฝรั่งเศสเนี่ยเสียแค่ประตูเดียวเป็นจุดโทษ ในนัดเจอกับโปแลนด์รอบแบ่งกลุ่มเนี่ยนะครับ คือชุดนี้เน้นเหนียวเป็นหลักนะครับท่านผู้ชมครับไม่ค่อยหวือหวานะแต่ก็ได้ผลการแข่งขันนะ <laughs> แรนดัลโคโลมัวนี่กองหน้าเนี่ยเขาบอกว่าฝรั่งเศสเกมรับแน่นนะ ถึงเกมบุกยิงได้น้อยแต่ก็บุกจนหยดสุดท้ายแหละ <laughs> นะแล้วถ้ายื้อถึงยิงลูกโทษก็ยิงดีนะจะเอาอะไรอีกอะไรประมาณนี้ จุดแข็งของฝรั่งเศสก็คือนักเตะทุกคนเขามีความมั่นใจสูง แข็งแรง แล้วก็มีความเข้มแข็งด้วยนะครับ ทุกคนรวมใจเป็นหนึ่งเดียว รับด้วยกันสู้ด้วยกัน กอดคอกันทำทุกอย่าง นะชุดนี้ทีมสปิริต สุดยอด นะ เป็นจุดที่พาทีมมาถึงรอบรองชนะเลิศและเราจะก้าวต่อไป นะครับ เมื่อวานนี้นักเตะฝรั่งเศส เสียเซลฟ์นิดหนึ่ง เพราะว่าสื่อบ้านเดียวกันนะครับ RMC Sport เนี่ยไปถ่ายคลิปซ้อมยิงลูกโทษ แล้วเอาไปโพสต์ลงโซเชียลนะ โพสต์ไม่โพสต์เปล่านะครับมันลงชื่อกำกับเลยว่าเฮ้ยลูกนี้ใครยิงนะคือก็ซ้อมยิงลูกโทษนี่แหละนะครับไปถ่ายมา ไม่เข้าใจว่า <laughs> มันจะถ่ายตอนสำคัญเพื่ออะไรแล้วแถมเอามาโพสต์นะครับคู่ต่อสู้รู้หมดเลยว่าใครยิงมุมไหน <laughs> ลงชื่อกำกับไว้หมดนะครับท่านผู้ชมครับอันนี้ก็เป็นฝีมือของสื่อฝรั่งเศสนะเอาความลับมาแฉคู่แข่งรู้ชัดๆแต่ก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากทำใจนะครับ อย่างน้อยก็รู้แหละว่าฝรั่งเศสซ้อมยิงลูกโทษมาถ้ายิงจริงมันก็น่าจะโอเคอยู่ครับ สเปนกับฝรั่งเศสเจอกัน 3 นัดหลังสุดฝรั่งเศสชนะ 2 แพ้นัดเดียวนะครับ ล่าสุดเจอกันในรอบชิงเนชั่นส์ลีกปี 2021 ฝรั่งเศสชนะสเปน 2-1 ครับ วันนั้นคีเลียน เอ็มบัปเป้ยิงประตูในช่วงท้ายเกมเป็นประตูชัยนะครับ ให้ทีมตราไก่แซงกลับมาชนะ คือสเปนนำก่อนแต่สุดท้ายฝรั่งเศสชนะนะครับ สูสี คืนนี้เนี่ยเอ็มบัปเป้อาจจะเป็นตัวตัดสินเกมนะครับท่านผู้ชมครับ โอเคที่ผ่านมามันก็ยังเล่นไม่ค่อยดีนักนะ ไม่ top form นะ คือใส่หน้ากากแล้วเครื่องมันรวนไปหมด <laughs> มันมีผลกับเอ็มบัปเป้เยอะมากนะครับ แต่บรรยากาศในรอบรองชนะเลิศ ที่มันเป็นเกมใหญ่มากๆเนี่ยมันอาจจะช่วยบิวนะครับ อาจจะ เป็นแรงส่ง ให้เอ็มบัปเป้ up ตัวเองขึ้นมานะครับ อาจจะเล่นดีในเกมนี้ก็ได้นะ ถ้าสเปนส่งเคซุสนาบาสลงมาประกบจริงๆเนี่ยอันนี้เป็นไฮไลท์ที่ต้องจับตาเลยนะครับ นาบาสดวลกับเอ็มบัปเป้ จะเอาอยู่หรือเปล่า ส่วนกองหลังฝรั่งเศส ชูสคุนเด้แบ็คขวานะครับ มันก็ไม่ง่ายหรอกในการประกบนิโก้วิลเลียมส์ ปีกซ้ายสเปน ซึ่ง รวดเร็วหวือหวามากๆเลยนะครับ นิโก้วิลเลียมส์เร็วกว่าชูสคุนเด้แน่นอน อันนี้รับประกันได้ <laughs> ไอ้ตรงนี้ก็ เป็นจุดที่สเปนสามารถทะลวงฝรั่งเศสได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้น มีจุดเด่นจุดดับทั้งคู่นะครับท่านผู้ชมครับ คืนนี้สนุกเลยนะ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือธรรมชาติของสเปนเนี่ยเป็นบอลบุก เป็นบอลบุกไม่ตั้งรับนะ เจอใครก็บุกอ่ะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย มันอาจจะเปิดช่องให้ฝรั่งเศสเล่นได้ง่ายขึ้น นะครับ คืนนี้ลองสังเกตดู เพราะฝรั่งเศสที่ผ่านมาเนี่ยเวลาเจอคู่ต่อสู้เนี่ย อุดทุกนัดนะครับ ใครเจอฝรั่งเศสก็ลงไปอุด กองหลังยืนต่ำฝรั่งเศสเจาะไม่เข้า แต่ถ้าเจอกับสเปนเนี่ยฝรั่งเศส น่าจะมีพื้นที่ให้มากขึ้นในจังหวะสวนกลับเร็ว สเปนถ้าเสียบอลคืนนี้ต้อง press ให้อยู่นะครับ ถ้า press ไม่อยู่ปล่อยฝรั่งเศส หลุดขึ้นไปได้ ปล่อยบอลไปอยู่ที่เอ็มบัปเป้เนี่ย มันเสียวนะครับ มันเสียวอันตรายแน่นอนนะครับท่านผู้ชมครับ โอเค คืนนี้ตี 2รอดูกัน ผู้ชนะคู่สเปนกับฝรั่งเศสจะเข้าชิงชนะเลิศกับผู้ชนะคู่อังกฤษกับเนเธอร์แลนด์ซึ่งจะเตะกันคืนวันพุธนะครับ ยูโรชิงวันอาทิตย์นี้แล้วนะครับ 14 กรกฎาคม อีกแป๊บเดียวก็รู้ผลว่าใครจะเป็นแชมป์ เราลุ้นไปด้วยกันนะครับ โอเค ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ ติดตามเพจเอกราชเต็มหนุ่ยทั้ง Facebook และ YouTube กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ พรุ่งนี้กลับมาคุยกันต่อเหมือนเดิม ลาไปก่อนสวัสดีครับ